ออกไปแล้วก็อย่าลืมปิดประตูด้วยนะ
บอกว่าดีแล้วทำไมรีบปิดร้านแล้วล่ะ
ร้านของผมจะปิดก็เรื่องของผมธุระสำคัญต้องไปทำไว้มาพรุ่งนี้นะ
คุณไปก็จริงแต่พนักงานร้าน ฉันแค่อยาก
วันนั้นเขาแค่แกล้งคุณเล่นเฉยๆ เขาเอามาคืนของคุณกันแล้วเขาก็เป็นพนักงานครับเขาเป็นเจ้าชายตัวแสบของคุณนางมั่งคั่งโน่น เอาล่ะ จะสายแล้วขอตัวก่อนนะ
แล้วเราจะหาเจ้าชายเจอ
ปกติเจ้าชายอยู่ไหนนะ
แม่มีปุ่มด้วย ชอบใจสิบเจ็ดบาท
ของกว้างขนาดนี้จะหาเจ้าชายเจอได้ยังไง
แม่ดู ใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันนี่ราคาสิบเจ็ดบาท นี่มีปุ่มด้วยนะปุ่ม stop นะดู แล้วก็ปุ่มเปิดนี่อ่า เดี๋ยวเจอกัน ฮะ นี่จะเปลี่ยน แต่เดี๋ยวจริงๆแล้วลุงวันต้อง ต้องพันเทปอันนี้หน่อย มันจะได้น้ำไม่รั่วแต่นี้ลุงวันจะลองดูก่อนว่า ใช้ได้ไหม นะ ต้องถอดที่นี่ออกมาก่อนนี่นี่ เนี่ยแบบต้องพัน พันเทปแบบเนี้ยมันจะได้แน่นหน่อยแต่ว่ากลัวน้ำมันรั่วซึมนะแต่นี้ลุงวันจะลองดูก่อน ได้หรือเปล่า ใช้ได้ไหม อ่า โอเค ว่า work หรือเปล่านี่นี่นี่ อันนี้ โอ้โห ใช้ได้เลยนะไม่รั่วซึมด้วย ผมไม่ต้องพันเทปแต่ว่ามันจุกยางมันนั่นไง อันนี้ปิดนะปิดได้อันนี้ปรับได้ ปรับได้หลายระดับนี่ลองดูอันนี้อ่ะ อ่าโอเคอ้าวทำไม อันนี้เปิดแล้ว อ้าว อ๋อนี่นี่เปิดได้หลายระดับนี่นี่อ๋อได้สามระดับโอเค ใช้ได้ อ่าฮะ อันนี้ของวันซื้อมาใหม่ ในราคาสิบเจ็ดบาท แล้วก็ปิดตรงนี้อ่า โอเค work work เบิร์ด work มาก ฮะ ใช้ได้ ราคายี่สิบบาทไม่ใช่สิบเจ็ดบาทใช้ได้